สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรนภา รักษาอินนะคะ B6130817 ค่ะ ได้อาคารปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้เป็นผังน้ำดีนะคะของชั้นที่ 1 ค่ะ น้ำจะเข้ามานะคะ แล้วเราต่อระบบท่อด้วยการวางตามพื้นนะคะ ไปยังโถส้วม อ่างล้างหน้าและโถฉี่ของสุขาชายค่ะ ต่อมาเป็นของชั้นที่ 2 นะคะ น้ำขึ้นมาจากชาร์จนะคะ ชาร์จเข้ามาแล้วก็ส่งไปยังโถฉี่ โถส้วม โถฉี่ของสุขาชาย อ่างล้างหน้า ทั้งสองห้องน้ำนะคะ ต่อมาก็คือ ห้องน้ำท่อน้ำดีนะคะ ของชั้นที่ 3 ค่ะ ชั้นที่ 3 จะมีความเหมือนกันกับชั้นที่ 2 นะคะ นี่เป็นแปลน site plan ค่ะ น้ำเราจะเอามาจากท่อน้ำประปาของสาธารณะนะคะ เมื่อเข้ามาเราจะมีปั๊ม มันจะมีปั๊มสูบเข้าท่อเข้าถังค่ะ ถังเก็บน้ำดี โดยที่ปริมาณถังอยู่ที่ 4,000 ลิตรนะคะ แล้วก็ส่งไปยังห้องน้ำทั้งชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ค่ะ ต่อมาเป็นผังน้ำเสียนะคะ ของชั้นที่ 1 นะคะ ชั้นที่ 1 น้ำเสียเราจะรวมโถจากโถส้วมก่อนนะคะ เราจะเอาจากสุขาชาย แล้วก็มายังโถส้วม แล้วก็มาโถส้วมห้องน้ำหญิงนะคะ และห้องน้ำคนพิการค่ะ แล้วเราก็จะรวมในท่อเดียวกันนะคะ แล้วก็เข้าชาร์จค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นน้ำเสียค่ะ น้ำเสียก็จะมาจากอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มารวมในท่อเดียวกัน แล้วก็เข้าชาร์จค่ะ ต่อมาเป็นชั้นที่ 2 นะคะ ชั้นที่ 2 ทั้งสุขาชายอะค่ะ โถส้วมของสุขาชายก็จะมารวมกับสุขาหญิงนะคะ แล้วก็เข้าไปในที่เก็บน้ำเสียค่ะ เข้าท่อ แล้วก็อ่างล้างหน้านะคะ ก็จะไปรวมกันในท่อเดียวค่ะ ชั้นที่ 3 ก็จะเหมือนกับชั้นที่ 2 นะคะ ต่อมานะคะเป็นถังน้ำเสียนะคะ น้ำเสียจะมาจากอ่างล้างหน้าค่ะ ซึ่งปริมาณถังที่เราใช้นะคะก็คือ 3,000 ลิตรค่ะ ส่วนน้ำจากโถส้วมนะคะ และสุขาชายก็จะมาลงในบ่อเกรอะค่ะ นี่เป็นไดอะแกรมของถังน้ำดีนะคะ ก็จะมี มิเตอร์นะคะ เอาน้ำเข้ามาถังน้ำดีขนาด 4,000 ลิตรค่ะ แล้วก็ส่งเข้าไป ผ่าน gate valve นะคะ แล้วก็ส่งเข้าไป ห้องน้ำชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ค่ะ ส่วนน้ำเสียนะคะ ชั้นที่ 3 จะมีทั้งหมด 2 ท่อค่ะ ก็คือท่อน้ำเสียและท่อน้ำโสโครกค่ะ ชั้นที่ 2 และชั้นที่ 1 ก็มี 2 ท่อเช่นกันค่ะ แล้วก็จะท่อน้ำเสียนะคะ จะลงมาที่ถังน้ำเสีย ส่วนท่อน้ำโสโครกจะไปที่บ่อเกอะค่ะ พื้นที่นะคะ รวมกันมีทั้งหมด 774.9 ตารางเมตรค่ะ อัตราการใช้น้ำนะคะ รวมทั้งหมดก็จะเป็น 2,944.62 ลิตรต่อวันค่ะ ดังนั้นปริมาตรน้ำเสียก็จะมีอยู่ 2,355.7 ลิตรค่ะ นี่เป็นรายการแสดงปริมาณงานและราคาวัสดุก่อสร้างนะคะ และนี่เป็นการตีราคาค่ะ สรุปราคาออกมา ราคาทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 52,702 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ